สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาเดินข้างนอกค่ะทุกคนอ่าแล้วจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะว่ามีผลไม้อีกผลไม้หนึ่งที่สามารถกินได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีคนกินนะคะ เพราะว่าอาจจะปลูกบริเวณในอพาร์ตเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ มาดูด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นผลไม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเอาเมล็ดเขาออกนะคะ เอาเมล็ดออกแล้วเอาไปทำให้เขาแห้ง อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะคะ จะเห็นว่ามีน้องอ่าแมลงเข้าไปนะคะ อันนี้เขาก็จะเอาเมล็ดออกนะคะเอาเมล็ดออกแล้วทำให้แห้งแล้วก็ทำเป็นชาค่ะต้นกำเนิดที่ศึกษามานะคะ จะมีเขตแถวประเทศจีนจะเยอะนะคะ ดอกเขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วทำเป็นชานะคะ แต่เรายังไม่เคยชิมนะคะ อ๋อ แล้วก็มีน้องยุงมานะคะทุกคน ช่วงนี้ยุงจะออกมาเยอะนะคะอ่ะแล้วก็อากาศที่เกาหลีก็อ่ะก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะยุงก็จะเยอะหน่อยค่ะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะ ดกมากๆค่ะจะทำเป็นชานะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้มีตลอดเลยค่ะดอกไม้ชนิดนี้แบบออกดอกให้ดู ให้เราได้เห็นตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ฤดูช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังมีดอกให้ได้ชมนะคะดอกสวยๆเลยค่ะทุกคน ดอกไม้สวยมากๆค่ะใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยไหมคะกลีบดอกหนามากๆค่ะ และพ่อกับลูกก็ไปถึงนู่นแล้วค่ะ มาเดินออกกำลังกายกันตอนช่วงค่ำค่ะ นี่ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่มกว่าๆอยู่ที่เกาหลีก็ประมาณนี้ค่ะเริ่มใกล้จะค่ำแล้วค่ะ ยุงก็จะเยอะหน่อยก็ต้องหาอะไรมาฉีดค่ะ ฉีดเพราะว่าถ้าไม่มีอ่าอะไรฉีดป้องกันยุงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะเดินตามคุณพ่อกับคุณลูกไปค่ะ น้องจีอื่นปั่นจักรยานค่ะ บรรยากาศที่เกาหลีช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะมีฝนมานิดๆหน่อยๆค่ะแล้วก็แถวๆนี้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลให้ได้เห็นเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ฉีดยาเป็นอะไรนะคะ ที่เป็นยาบำรุงก็จะรสชาติก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ให้ได้ชมนะคะ ริมทางข้างทาง ดอกไม้ยังไม่ร่วงนะคะ เดือนจนถึงเดือนเก้านะคะ เนี่ยดอกหนึ่งนะคะไอเป็นช่อดอกหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ช่อดอกของเขาดอกหนึ่ง สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ